ในคลาสเนี้ยค่ะ เนื้อหาคร่าวๆประมาณไหนคะ
เนื้อหาทั้งหมดนะครับก็จะเป็นการปูพื้นฐานให้กับมือใหม่ แล้วก็แก้ไขสิ่งผิดพลาดสำหรับมือเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองสิ่งนี้จะต้องนำมาใช้ทั้งหมดเลยครับ เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวด เพื่อที่ทุกท่านจะประสบความสำเร็จกับการเทรดกับชีวิตทุกๆอย่างของตัวท่านเองนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฮียยุทธค่ะ เฮียยุทธ The Search เทรดทองนะคะ และมาดามตุ๊กค่ะ เราสองคนจะมานำเสนอค่ะ คลาสพิเศษที่สุดเลยนะคะ special สุดๆ เพราะว่าคลาสนี้ค่ะ เป็นคลาสหลักคิด mindset นักเทรดเงินล้านค่ะ ซึ่งเทรดเดอร์ที่ดีและประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะคะ จะมีหลักคิดแบบนี้นะคะ มี mindset แบบนี้ค่ะ คลาสนี้นะคะ เป็น Exclusive มากๆเลยค่ะ
ครับหลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่เคยเจอหรือเจอมาแล้วกับการตกเหวหรือติดดอยก็ตามรถคว่ำระหว่างทางหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับการเทรดการลงทุนกับชีวิตของท่าน ท่านจะได้เจอทุกสิ่งทุกอย่าง การแก้ไขหนทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จจากคลาสนี้ครับ
เนื้อหาในคลาสนี้นะคะเฮียได้ถ่ายทอดค่ะ เรื่องราวประสบการณ์เอามาร้อยเรียงค่ะว่าการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จควรจะต้องรู้อะไรบ้าง และถ้าไปเจอข้อผิดพลาด ดังเช่นตัวอย่างที่เฮียยกอะค่ะ เราจะต้องแก้ไขยังไง และมีหลักและมีวิธีคิดแบบไหนค่ะ และพิเศษกว่านั้นค่ะ คือพอเกิดข้อผิดพลาดแล้วค่ะ ถ้าเป็นคนที่เป็นมือใหม่ยังไม่เคยเจอ อันนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เนาะ ก็สามารถเรียนรู้จากเฮียแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นมือเก่าและมีบาดแผลมาแล้ว แล้วบาดแผลมันฝังแน่นอยู่ข้างในใจ
เราก็จะมีเวิร์กช็อปเพื่อให้แนวทางในการแก้ไขปัญหาที่มันยังคงฝังอยู่ในจิตใจ จิตใต้สำนึกของท่านให้มันหายไปได้ครับ
ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ทุกๆคนเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทุกท่านมีบาดแผลแล้วไม่สามารถดูแลบาดแผลเนี้ยให้ลบหายออกไปจากตัวตนของท่านได้ ไม่สามารถที่ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เนาะ
การจะก้าวไปข้างหน้าให้สูงกว่าเดิม ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ เราจะต้องลบล้างสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตของเราให้มันหายไปทั้งหมดก่อนนะครับ เวิร์กช็อปและคอร์สนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้ท่าน และเป็นวิธีที่จะทำให้ท่านนำไปแก้ไขและนำไปใช้ได้จริง
ก็คือทุกท่านก็จะได้เรียนรู้ และก็จะมีหลักคิดมีแนวทางนะคะ ที่จะทำให้ท่านนะคะ ก้าวข้ามผ่านจุดนั้นๆไปได้นะคะ ตุ๊กนะคะ จะมาแกะรอยค่ะ แกะรอยทุกๆประสบการณ์ของเฮียนะคะ เอามานำเสนอเสิร์ฟให้กับทุกๆคนเลยนะคะ และที่สำคัญคลาสนี้เรามีเวิร์กช็อปค่ะ เราจะมีซูมเวิร์กช็อป สดๆนะคะ ให้ทุกๆคนได้คุยถามตอบกับเฮียนะคะ ในทุกวันเสาร์ค่ะ ทุกๆวันเสาร์เวลา ทุ่มครึ่ง ค่ะ เราจะเริ่มนะคะ ต้นเดือนหน้านี้แล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ค่ะเป็นวันที่ดีมากๆเลยกับโปรโมชั่น 9 เดือน 9 นะคะ เราก็เลยอยากจะชวนทุกคนค่ะ มาเข้าคลาสกับเรานะคะ หลักคิด mindset นักเทรดเงินล้านค่ะ ตีแผ่ประสบการณ์ของเฮียยุทธและช่วยทุกๆคนนะคะ ให้ประสบความสำเร็จเป็นนักเทรดที่ดีที่ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น เหมือนแบบ ขึ้นทางด่วนเลยใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ จะมีทั้งวิธีแก้ไขเหตุการณ์ ก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์ในทุกๆเหตุการณ์ทำอย่างไรได้บ้าง เราจะมาเจอกันในคลาสเรียนนะครับ
พอคุณเข้ามาในคลาสเราแล้วนะคะ ไม่ว่ามีเรื่องอะไรก็สามารถสอบถามพวกเราได้เลย พวกเราก็จะเปิดพื้นที่ให้กับทุกคนด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะ เข้าคลาสกับเรานะคะ กับโปรวันที่ 9 เดือน 9 นี้นะคะ ราคาเต็มของคลาสนี้นะคะ 7,900 บาทค่ะ แต่โปร 9 เดือน 9 ค่ะ เราให้ทุกท่านเข้ามาเป็นสมาชิก แล้วมาเป็น Family เดียวกับเรานะคะ ในราคา 5,555 บาทค่ะ เย้
เราจะได้มาพบกันกับวิธีการหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เคยมีใครบอกท่าน ไม่เคยมีใครขุดคุยประสบการณ์ที่เลวร้ายของตัวเองมาสอนคนอื่น ในคอร์สแบบนี้เป็นคอร์สพิเศษสุดๆสำหรับทุกท่านนะครับ
อยากเจอกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน รีบสมัครด่วนเลยนะคะ กับราคาพิเศษขนาดนี้นะคะ ก็สามารถทักลงมาใต้คลิปนี้ว่าสนใจนะคะ สนใจสนใจสนใจนะคะ แล้วก็ทัก inbox นะคะ แล้วเดี๋ยวทีมงานจะรีบติดต่อกลับไปเลยค่ะ แล้วพบกันในคลาสนะคะ บ๊ายบาย